สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิดีโอ training ชุดการพ่นซ่อมสีรถยนต์ทั้งคัน Full Car Repair ในกรณีที่ช่างต้องทำการพ่นซ่อมสีรถยนต์ ที่มีความเสียหายของพิมพ์สีหลายตำแหน่ง ในบริเวณตัวถัง ช่างจะนิยมเลือกพ่นซ่อมสีทั้งคัน ก่อนการปฏิบัติงาน ช่างต้องสวมใส่อุปกรณ์ความปลอดภัยส่วนบุคคลทุกครั้ง ประกอบด้วย ชุดพ่น หมวก แว่นตา หน้ากาก ถุงมือ และรองเท้าเซฟตี้ เมื่อช่างรับรถที่จะทำการซ่อมสี ช่างจะต้องตรวจสอบพื้นผิว เพื่อกำหนดขอบเขตความเสียหายที่จะทำการพ่นซ่อม โดยวิธีการตรวจสอบมี สาม วิธีดังนี้ หนึ่ง การตรวจสอบด้วยแสงไฟฟลูออเรสเซนต์ สอง การตรวจสอบโดยใช้ฝ่ามือลูบสัมผัส สาม การตรวจสอบด้วยไม้บรรทัด เมื่อตรวจสอบและกำหนดขอบเขตความเสียหายแล้ว ช่างจะต้องทำการลอกฟิล์มสีบริเวณที่เสียหายออก ด้วยเครื่องขัด ใช้กระดาษทรายเบอร์ แปดสิบ ขัดลอกฟิล์มสีเก่าออกเป็นวงกลม ใช้กระดาษทรายเบอร์ หนึ่งร้อยยี่สิบ ขัดปรับรอยขอบผิวสี และใช้กระดาษทรายเบอร์ สองร้อยสี่สิบ ขัดปรับสภาพพื้นผิวจุดที่ลอกฟิล์มสีและบริเวณโดยรอบ เพื่อเพิ่มการยึดเกาะกับสีพื้นเกาะเหล็ก ทำความสะอาดบริเวณที่ขัดด้วยปืนลมและ แน็กซิลิโคนออฟ นัมเบอร์ หนึ่งศูนย์หนึ่ง ทำการติดกระดาษเพื่อป้องกันละอองสีปลิวไปติดบริเวณที่ไม่ต้องการซ่อม โดยใช้เทคนิคการติดแบบกลับหน้ากระดาษ การผสมสีพื้นก่อเหล็ก ช่างจะต้องผสมสีพื้นก่อเหล็ก ตามอัตราส่วนผสมของผลิตภัณฑ์ ในวิดีโอชุดนี้จะใช้ผลิตภัณฑ์ เน็ก สองพันหก Premium Primer สียูรีเทน สององค์ประกอบ อัตราส่วนผสม สี สี่ ส่วน Hardener หนึ่ง ส่วน จากนั้นเจือจางด้วย เน็ก ห้าร้อย Standard Thinner สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำความสะอาดชิ้นงานก่อนการพ่นด้วย เน็ก Silicone Off Number หนึ่งศูนย์หนึ่ง และใช้ผ้าเหนียวเก็บฝุ่น ปรับปืนพ่นและแรงลมตามความเหมาะสม ตามขนาดของฟิล์มสีที่ลอก ทำการพ่นสีพื้นก่อเหล็กบริเวณชิ้นงาน ตรงจุดที่ทำการลอกฟิล์มสีไว้ ประมาณ สองถึงสาม รอบ จนสีพื้นกลบพื้นเหล็ก ทำการอบสีพื้นก่อเหล็กด้วยแสงอินฟราเรดที่อุณหภูมิ หกสิบ องศา เป็นเวลา สิบถึงสิบห้า นาที หรือปล่อยทิ้งไว้ให้แห้งประมาณ หกสิบ นาที หลังสีพื้นก่อเหล็กแห้งตัวแล้ว ทาไกด์โค้ด และขัดสีพื้นก่อเหล็กด้วยเครื่องขัด โดยใช้กระดาษทรายเบอร์ สองร้อยสี่สิบ ทำความสะอาดด้วย เน็ก Silicone Off Number หนึ่งศูนย์หนึ่ง การผสมสีโป๊ ในที่นี้จะใช้ผลิตภัณฑ์ เน็ก ทู เค Extra Fine Putty แปดหกเก้า อัตราส่วนผสมสีโป๊ร้อยส่วน ต่อ Hardener สองถึงสาม ส่วน ทำการโป๊สีประมาณ สองถึงสาม รอบจนเต็ม หากบริเวณที่จะโป๊มีสัน ให้ช่างใช้กระดาษกาวติด เพื่อกำหนดแนวสันก่อนการโป๊ หลังโป๊สี ทำการอบสีโป๊ด้วยแสงอินฟราเรดที่อุณหภูมิ หกสิบ องศา เป็นเวลาประมาณ ห้า นาที หรือปล่อยทิ้งไว้ให้แห้งประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที เมื่อสีโป๊แห้งตัวแล้ว ให้ทาไกด์โค้ดและขัดสีโป๊ด้วยเครื่องขัด โดยใช้กระดาษทรายเบอร์ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ สองร้อยสี่สิบ ตามลำดับ จากนั้นทำความสะอาดโดยการเป่าลม และ เน็ก Silicone Off Number หนึ่งศูนย์หนึ่ง ทำการติดกระดาษบริเวณกระจก ขอบยาง และส่วนอื่นๆ เพื่อป้องกันละอองสีปลิวไปติด การผสมสีรองพื้น ช่างจะต้องผสมสีรองพื้นตามอัตราส่วนผสมของผลิตภัณฑ์ ในวิดีโอชุดนี้จะใช้ผลิตภัณฑ์ เน็ก สองพันหก Premium Primer สียูรีเทน สอง องค์ประกอบ อัตราส่วนผสมสี สี่ ส่วน ต่อ Hardener หนึ่ง ส่วน จากนั้นเจือจางด้วย เน็ก ห้าร้อย Standard Thinner ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำความสะอาดชิ้นงานก่อนการพ่นด้วย เน็ก Silicone Off Number หนึ่งศูนย์หนึ่ง และใช้ผ้าเหนียวเก็บฝุ่น ปรับปืนพ่นและแรงลม ตามความเหมาะสม ตามขนาดของพื้นที่ที่จะทำการพ่น ทำการพ่นสีรองพื้นทั้งคัน ประมาณ สอง เที่ยว เที่ยวที่หนึ่ง พ่นกึ่งอัดกึ่งโปรย เที่ยวที่สอง พ่นให้กลบพื้นผิว เมื่อพ่นสีรองพื้นแล้ว ทำการอบสีรองพื้นที่อุณหภูมิ หกสิบ องศา เป็นเวลา สิบห้าถึงสามสิบ นาที หรือปล่อยทิ้งไว้ให้แห้งประมาณ หกสิบ นาที ทาไกด์โค้ดและขัดสีรองพื้นด้วยเครื่องขัด โดยใช้กระดาษทรายเบอร์ สี่ร้อย ทำความสะอาดโดยการเป่าลม และ เน็ก Silicone Off Number หนึ่งศูนย์หนึ่ง การผสมสีและการผสมเคลียร์ การผสมสี ช่างจะต้องผสมสีตามอัตราส่วนผสมของผลิตภัณฑ์ ในวิดีโอชุดนี้จะใช้ผลิตภัณฑ์ เน็ก Primera ทู เค Balance Tint ในอัตราส่วนผสมสี หนึ่งร้อย ส่วน ต่อ เน็ก ห้าร้อย Standard Thinner แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ส่วน การผสมเคลียร์ ช่างจะต้องผสมตามอัตราส่วนผสมของผลิตภัณฑ์ ในวิดีโอชุดนี้จะใช้ผลิตภัณฑ์ เน็ก เก้าพันหก Clear ทู เค Ultra Solid อัตราส่วนผสมในการผสม เคลียร์ สอง ส่วน ต่อ Hardener หนึ่ง ส่วน จากนั้นเจือจางด้วย เน็ก ห้าร้อย Standard Thinner ศูนย์ถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ทำความสะอาดชิ้นงานก่อนการพ่นด้วย เน็ก Silicone Off Number หนึ่งศูนย์หนึ่ง และใช้ผ้าเหนียวเก็บฝุ่น ปรับปืนพ่นและแรงลมตามความเหมาะสม ตามขนาดของพื้นที่ที่จะทำการพ่น การพ่นสีจริง ทำการพ่นสีจริงประมาณสามเที่ยว ในเที่ยวแรกจะพ่นสีกึ่งอัดกึ่งโปรย เที่ยวที่สอง พ่นให้กลบพื้นผิว และเที่ยวที่สาม พ่นกึ่งอัดกึ่งโปรย โดยให้เริ่มพ่นจากส่วนที่อยู่บนสุดของตัวรถ คือหลังคา จากนั้นทำการพ่นรอบตัวรถ โดยให้เลือกพ่นทวนเข็มนาฬิกา หรือตามเข็มนาฬิกาก็ได้ อย่างใดอย่างหนึ่งการพ่นเคลียร์ ทำการพ่นเคลียร์ทั้งคันสองเที่ยว การพ่นเคลียร์เที่ยวที่หนึ่ง พ่นให้ได้ความเงา หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ การพ่นเคลียร์เที่ยวที่สอง พ่นให้ได้ความเงา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนลำดับในการพ่น เหมือนการพ่นสีจริง นอกจากการพ่นวิธีดังกล่าวแล้ว ยังมีวิธีการพ่นแบบอื่นๆ เช่นการพ่นแบบเปิดประตูพ่น การพ่นวิธีนี้ จะทำการปิดกระดาษด้านในของประตู และทางเข้าห้องผู้โดยสาร โดยให้เริ่มพ่นจากส่วนที่อยู่บนสุดของตัวรถ คือหลังคา และพ่นรอบคันโดยเริ่มจากการพ่นประตูที่ติดกระดาษไว้ พ่นรอบคัน และมาจบที่ชิ้นงานที่อยู่ติดกับประตูที่ติดกระดาษ แต่ก่อนที่จะพ่นชิ้นงานสุดท้ายให้เปิดประตูที่ติดกระดาษไว้ และทำการพ่นชิ้นงานชิ้นสุดท้าย การพ่นแบบถอดฝากระโปรงหน้า หรือฝากระโปรงหลังออกหนึ่งชิ้น การพ่นวิธีนี้ ช่างจะทำการถอดฝากระโปรงรถด้านหน้าหรือด้านหลัง ออกไปแยกพ่น ส่วนตัวรถ ให้เริ่มการพ่นจากส่วนที่อยู่บนสุดของตัวรถ คือหลังคาและพ่นรอบคัน โดยเริ่มจากด้านหนึ่งของจุดที่ถอดชิ้นส่วนออก ไปจนจบอีกด้านหนึ่งของจุดที่ถอดชิ้นส่วน การพ่นแบบถอดฝากระโปรงออกสองด้าน การพ่นวิธีนี้ ช่างจะทำการถอดฝากระโปรงรถ ด้านหน้าและด้านหลังออกไปแยกพ่น ส่วนตัวรถให้เริ่มพ่นจากส่วนที่อยู่บนสุดของตัวรถ คือหลังคา และพ่นตัวรถทีละด้าน เมื่อจบขั้นตอนการพ่นสีและเคลียร์แล้ว ทำการอบเคลียร์ที่อุณหภูมิ หกสิบ องศา เป็นเวลา สามสิบ นาที หรือปล่อยทิ้งไว้ให้แห้งประมาณ หก ชั่วโมง จากนั้นช่างนำชิ้นงานไปสู่ขั้นตอนการขัดยาต่อไป